เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปะกลังตัวกลางกันก่อนเลย หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือริคคาโด คาราฟิออรีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเทพของทางโบโลญญาจากศึกเวทีเกาโชเซเรียอาหลังจากเขาทำผลงานชิ้นโบแดงช่วยให้ต้นสังกัดสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างสำเร็จแบบหักปากกาเซียนแทบจะทุกสำนักขณะเดียวกันเจ้าตัวเองก็ยังไปต่อยอดผลงานดังกล่าวข้างต้นกับฟอร์มการเล่นอันเอกอุของเขาให้กับทัพอัสซูรีทีมชาติอิตาลีสำหรับการแข่งขันในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ จนชื่อเสียงของเขาดังกระฉูดขึ้นมาในเวลาอันรวดเร็ว ประกอบกับค่าตัวของเขาที่ถูกประเมินเอาไว้อยู่ในกรอบ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์จึงทำให้มีหลายสโมสรหันมาลุมแย่งลายเซ็นของเขาเป็นอย่างมากในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา ล่าสุดเส้นทางการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้ก็ดูเหมือนว่าน่าจะสะดวกโยธินมากยิ่งขึ้นเมื่อทางคิกเกอร์สื่อชื่อดังแห่งเมืองเบียร์มีการรายงานข่าวออกมาว่าห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้ถอนสมอจากการแข่งขันแย่งชิงตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ไปแล้ว เลเวอร์คูเซ่นมองทางริคคาโด คาราฟิออรีเป็นทางออกระดับท็อปสำหรับการยกระดับแนวรับของพวกเขาขึ้นมานะคิกเกอร์ระบุ แต่ในทางกลับกันพวกเขาก็พิจารณาแล้วว่านี่คือตัวเลือกที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับพวกเขาเนื่องจากต้นสังกัดของนักเตะอย่างทางโบโลญญาจำเป็นจะต้องจ่ายส่วนแบ่งค่าตัวของเขาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมเก่าอย่างทาง เอฟ ซี บาเซิล มันเลยส่งผลให้ค่าตัวของเขาดีดสูงขึ้นมาเกินกว่าที่ควรจะเป็นและนั่นก็คือมุมมองของทางเลเวอร์คูเซ่นว่าทำไมดีลนี้จึงแพงเกินไปสำหรับพวกเขา ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับทางริคคาโด คาราฟิออรีกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นของเขาอีกเช่นเดียวกันแต่เฉพาะเจาะจงมาถึงทีมของเรากันบ้าง ก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆจำกันได้ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ได้เคยออกมาเปิดเผยไปแล้วว่าทางลิเวอร์พูลของเราให้ความสนใจในตัวเขาอยู่จริงแต่ปัจจัยที่มีความสำคัญที่อาจจะกลายมาเป็นกุญแจที่ช่วยให้ทีมของเราประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้ก็คือริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางบอร์นมัธและมาร่วมเป็นหนึ่งในทีมงานของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลที่เขาคัดเลือกมาด้วยมือของเขาเอง หลังพวกเขาทั้งสองคนมีความสนิทสนมกันเป็นการส่วนตัว ทว่าล่าสุดโรมาโน่เจ้าเก่าหน้าเดิมก็ออกมาเน้นย้ำถึงความสำคัญของเรื่องนี้อีกครั้ง และในหนนี้เขาก็ได้ชี้ชัดลงมาแบบตรงประเด็นเลยว่าฮิวจ์มีความชื่นชมในตัวของทางคาราฟิออรีเป็นการพิเศษ แต่ในตอนนี้ยังคงสงวนท่าทีกับการดำเนินการใดๆ เพราะเขาต้องการรอคอยโอกาสที่เหมาะสม เพื่อจะพรากตัวนักเตะมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในรูปแบบหรือลักษณะที่มันควรจะเป็น สโมสรทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ต่างก็มีการส่งทีมแมวมองของพวกเขาไปเกาะติดฟอร์มการเล่นของทางริคาโดคาราฟิออรีนะ ลูมาโนกล่าวระหว่างที่เขาถูกเชิญไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Give Me Sport สื่อชื่อดัง แล้วตัวของนักเตะเองก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดตั้งแต่ที่อยู่กับทางโบโลญญาและรวมถึงกับทีมชาติอิตาลีในศึกยูโรด้วย ขอยกตัวอย่างริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลเขาติดตามดูตัวนักเตะรายนี้ตั้งแต่เขายังทำงานให้กับบอร์นมัธซึ่งสมัยนั้นตัวของคาราฟิออรีก็ผ่านการลงเล่นให้กับทั้ง อาร์ เอส โรม่าและ เอฟ ซี บาเซล ดังนั้นนี่คือนักเตะที่ฮิวจ์ชื่นชมมาโดยตลอด แต่ในตอนนี้ผมยังไม่ทราบว่ามันมีการดำเนินการใดๆอย่างเป็นทางการในดีลนี้แล้วนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้กับการเสริมทัพในแนวรุกกันบ้าง หนึ่งในคนที่มีข่าวมากที่สุดในช่วงนี้ก็คือแอนโทนี กอร์ดอน ปีกตัวเทพของทางสาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ที่ลิเวอร์พูลของเราพยายามจะเดินหน้าเกี่ยวพาราสีเขาอย่างหนัก ก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลก็มีการขายนักเตะออกไปสองรายเพื่อหวังจะทำตามกฎแฟร์เพลย์ทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยตัวยานคูบ้ามินเตไปให้กับไบรตันด้วยสนนราคา สามสิบสาม ล้านปอนด์และการปล่อยตัวเอลเลียตแอนเดอร์สันไปให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์อีก สามสิบห้า ล้านปอนด์แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นนั้นอาจจะยังไม่เพียงพอแต่ทางนิวคาสเซิลก็เจอปัญหาใหม่ในเรื่องใจของทางแอนโทนีเองที่เหมือนจะลอยไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลแล้ว มันมีการพูดคุยกันระหว่างลิเวอร์พูลกับแอนโทนีกอร์ดอน The Athletic ระบุ แม้ว่านิวคาสเซิลเองต้องการจะรั้งตัวเขาเอาไว้กับทีมต่อไปแต่พวกเขาก็หวั่นเกรงเช่นเดียวกันว่าความคิดของนักเตะเองอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้มันยังมีการคำนวณออกมาว่านิวคาสเซิลจะต้องขายนักเตะให้ได้เงินกลับมา สามสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อปฏิบัติตามกฎแฟร์เพลย์ทางการเงิน ซึ่งจนถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังหารายได้มาไม่ถึงเกณฑ์ขั้นสูงสุด ดังนั้นคณะกรรมการอิสระด้านการเงินจะพอใจกับการดำเนินการของพวกเขาหรือไม่อย่างไร มันก็ยังคงต้องรอดูกันต่อไป แม้ว่าคนวงในบางส่วนจะเชื่อว่าพวกเขาได้ดำเนินการอย่างเพียงพอแล้วเพื่อจะหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษตามมาด้วยการตัดแต้ม แต่การคำนวณของพวกเขาเองมันก็เฉียดฉิวจนน่าหวาดกลัว เมื่อพูดถึงประเด็นของทางแอนโทนีกอร์ดอนกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องที่กลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าจนกลายเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งในสื่อของแทบทุกสำนักในช่วงเช้าวันนี้กันบ้าง เพราะหลังจากทาง The Athletic รายงานข่าวออกมาได้ไม่นานถึงความเป็นกังวลใจของทางฝั่ง นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด กับความรู้สึกหรือหัวจิตหัวใจของนักเตะที่มีต่อพวกเขาว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากนั้นเพียงไม่นานทางลุคเอ็ดเวิร์ดนักข่าวระดับหัวแถวของทาง Daily Telegraph อีกสื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการออกมาให้ข้อมูลสมทบในประเด็นนี้เพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกัน มันมีการระบุไปถึงขั้นที่ว่าตัวของกอร์ดอนเองต้องการจะผลักดันการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งถือว่าเป็นสโมสรในดวงใจของเขามาตั้งแต่เด็กด้วยการขอขึ้นบัญชีย้ายทีมอย่างเป็นทางการกับทางนิวคาสเซิลในเร็ววันนี้ หลังจากที่ลิเวอร์พูลมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวแอนโทนีกอร์ดอนกับทางนิวคาสเซิลและข้อเสนอดังกล่าวได้ถูกต้นสังกัดของนักเตะตอบปฏิเสธกลับไปในครั้งแรกทั้งๆที่นี่คือสโมสรที่ตัวของทางกอร์ดอนเองตามเชียร์มาตั้งแต่เด็กเพราะตัวเลขที่ทางลิเวอร์พูลได้ยื่นเข้ามาขอซื้อตัวเขานั้นมันยังน้อยกว่าที่ทางนิวคาสเซิลได้ตั้งเอาไว้เอ็ดเวิร์ดกล่าว แต่นั้นก็ได้ส่งผลกระทบตามมาแบบที่นิวคาสเซิลเองก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเช่นกันเนื่องจากตัวของทางกอร์ดอนเองนั้นต้องการย้ายทีมในครั้งนี้เป็นอย่างมาก มันคือความฝันของเขาเลยนะและใจของเขาก็ลอยข้ามฟากไปแล้วเนื่องด้วยความสนใจจากทางลิเวอร์พูลที่แสดงเข้ามา ในตอนนี้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษคิดไปไกลถึงขั้นที่ว่าเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแต่หลังจากการพูดคุยกันระหว่างทั้งสองสโมสรมันทำให้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามา ดังนั้นคนที่ต้องออกมาผลักดันดีลนี้ก็คือตัวของทางแอนโทนีเองไม้ตายสุดท้ายของเขาก็คือการร้องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมหากสถานการณ์ต่างๆไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคาดหวัง หลังจากฟังมุมมองทั้งจากตัวของแอนโทนี กอร์ดอนและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในประเด็นนี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูจุดยืนของทางฝั่งลิเวอร์พูลเองกันบ้างว่าพวกเขามองเรื่องนี้อย่างไร เมื่อล่าสุดทางมาร์ค ดักลาสนักข่าวคนดังจากทาง iNews ก็มีการลงลึกในรายละเอียดของประเด็นนี้ออกมาแบบเจาะลึกโดยพวกเขาชี้ชัดเลยว่าจากการที่ตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีเทใจให้กับลิเวอร์พูลหมดหน้าตักเช่นนั้นมันก็ทำให้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมโดยเช่นเดียวกันว่าพวกเขาจะสามารถประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ตอนช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ได้ แหล่งข่าววงในของสโมสรได้บอกกับผมว่าการพูดคุยกันระหว่างทางลิเวอร์พูลกับทางแอนโทนี กอร์ดอนเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนั้นมันเป็นแค่ขั้นตอนของการทดสอบตลาดเท่านั้นนะดักลาสกล่าว พวกเขาต้องการประเมินดูว่าค่าตัวที่แท้จริงซึ่งต้องใช้ในการคว้าตัวเขานั้นมันจะจบอยู่ที่ตัวเลขเท่าใดกันจากนั้นถึงจะมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวอย่างเป็นทางการตามมา พวกเขาอาจจะขอให้ตัวนักเตะเองช่วยผลักดันดีลนี้ในอีกทางหนึ่งด้วยเพราะลิเวอร์พูลมั่นใจว่าด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันในทั้งสองทางมันจะทำให้พวกเขาสามารถปิดดีลนี้ลงได้ แหล่งข่าววงในจากเมอร์ซี่ไซด์ยังได้บอกต่อไปอีกด้วยว่าสโมสรพร้อมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ